ลุงมาตูมบอกเด็กๆว่าวันนี้มีนิทานเล่าเรื่องเงือกน้อย
เหมือนในนิทานของนักแต่งเรื่องชื่อฮันส์คริสเตียนแอนเดอร์สันผู้โด่งดัง
จนทั่วโลกพิมพ์หนังสือเยอะแยะ
สร้างหนังด้วยเป็ดน้อยชอบจังค่ะ
ไม่ใช่หรอกเรื่องนี้แต่งขึ้นใหม่
ยิ่งอยากฟังครับจู
เริ่มเลยนะ
เด็กชายคนหนึ่งสนใจเรื่องนางเงือกมากนับตั้งแต่เขาได้อ่านนิทานเรื่องเงือกน้อยเขาก็หมกมุ่นอยู่กับการค้นคว้าเรื่องเงือกจากหนังสือความรู้รอบตัวมากมาย
เงือก เป็นอมนุษย์ชนิดหนึ่ง ตามความเชื่อนิยายปรัมปราเกี่ยวกับน้ำ โดยมากจะเล่ากันว่าเงือกเป็นสัตว์ในจินตนาการครึ่งมนุษย์มีส่วนครึ่งท่อนบนเป็นคน ส่วนครึ่งท่อนล่างเป็นปลา มีเรื่องเล่าเกี่ยวกับเงือกแพร่หลายไปทั่วโลกทั้งในทวีปยุโรปเอเชียและแอฟริกา
สัตว์ในจินตนาการงั้นเหรอ เขาไม่เชื่อหรอก
เงือกคงต้องมีอยู่จริงไม่งั้นคนโบราณทั่วโลกคงไม่เล่าเรื่องเงือกกันหรอกคอยดูนะสักวันหนึ่งฉันจะต้องจับเงือกให้ได้สักตัว
เด็กชายผู้นั้นครุ่นคิดแต่เรื่องเงือก เขาศึกษาเล่าเรียนศาสตร์เกี่ยวกับสัตว์ประหลาดในจินตนาการและมุ่งมั่นจะจับเงือกให้ได้
ทะเลแถบนี้แหละ ที่มีการสันนิษฐานว่าอาจเป็นแหล่งอาศัยของเงือก
ชายหนุ่มเตรียมการซื้อบ้านริมทะเลจัดห้องและอ่างใหญ่สำหรับให้เงือกที่จับได้มาอยู่และใบปลิวทั่วหมู่บ้านว่าผู้ใดพบเห็นเงือกและพาไปจับได้จะมีรางวัลอย่างงาม อีกฟากหนึ่งของเมืองเล็กๆชายทะเลชาวประมงหยิบประกาศหาเงือกมาจากหมู่บ้าน
โธ่มาดูนี่เร็วเรามีทางรวยกันแล้ว
อะไรหรือจ๊ะพ่อ
<laughs> ประกาศตามหาเงือก
เงือก <laughs> มีจริงซะที่ไหนล่ะพ่อ
เศรษฐีหนุ่มเนี่ยประกาศตามหาเงือกตัวเป็นๆให้ราคางามนี่ดูจำนวนเงินสิ
โอ้แต่เราจะไปหาที่ไหนพ่อจับปลามาตั้งนานก็ไม่เคยเห็นเงือก
พ่อเห็น พ่อรู้จักเงือกดีด้วย
ฮะพ่อหมายความว่าไงจ๊ะ
2-3 วันต่อมา
เอาพ่อจ้างช่างเย็บชุดเงือกมาให้แล้วดูสิมีเกล็ดเหมือนไหมล่ะ
ให้หนูสวมชุดนี้ โอ้ยไม่ไหวละจะเดินยังไงล่ะพ่อ
จะเดินทำไมอีกหน่อยเรารวยแล้วไม่ต้องเดินให้ลำบากหรอก
โถพ่อหนูทำไม่ได้หรอกนะ
เธอนะ แล้วนี่เพื่อให้สมจริงเงือกต้องพกหวีและกระจกด้วยอ่ะนี่อ่ะ
ผู้เป็นพ่อหวังรางวัลพาชายหนุ่มไปที่โขดหินลับตาคน
แหม นี่แหละครับคุณเงือกเนี่ยมักจะมานั่งหวีผมส่องกระจกกันที่นี่วันพระจันทร์เต็มดวง
จริงเหรอครับ
แน่นอนครับผมน่ะแอบมาดูบ่อยๆตั้งแต่เด็กๆแล้ว
จากนั้นพ่อก็นัดแนะมาจับเงือก ผู้เป็นพ่อจัดฉากให้ลูกสาวสวมหางปลามานั่งหวีผมบนโขดหินในคืนพระจันทร์เต็มดวง
โอ้เงือกเหมือนในหนังสือนิทานเลย
เงียบไว้เตรียมเครื่องจับมาแล้วนะครับเอาจัดการเลย เอาเฮ้ยชึบฮ่า
แผนการสำเร็จ ผู้เป็นพ่อได้เงินรางวัลตามที่หวังไว้
<laughs> อย่าลืมนะครับให้อาหารเงือกด้วยวันละ3 มื้อ
เอ๊ะเงือกกินอะไรบ้างนะครับ
โอ้ก็ข้าวผัดไข่เจียวส้มตำเนี่ยแหละครับ
ฮะ นั่นอาหารคน เงือกก็ต้องกินปลาสิครับแล้วก็สาหร่ายด้วย
อาหารวันนั้นเงือกปลอมเลยได้ปลาสดและสาหร่าย
เอ้ยฉันจะกินลงได้ยังไง ปลาดิบๆ สาหร่ายสด
อืม ว่ายังไงนะครับ เออคุณไม่กินพวกนี้เหรอครับงั้นผมขอนะ
ๆ เอาไปเลยจ้า เออ นี่หนูน้อย แลกกันนะ เธอไปหยิบอาหารของคนในบ้านนี้ให้ฉันหน่อยสิ หิวจนตาลายแล้ว
ในขณะที่พ่อกินอาหารเต็มโต๊ะ
เฮ้ยอิ่ม ป่านนี้ลูกเราจะเป็นยังไงบ้างก็ไม่รู้ เอาเถอะเดี๋ยววันหลังค่อยไปเยี่ยมละกันอดทนหน่อยเพื่อจะได้เสวยสุข
ระหว่างที่ถูกขังในบ่อน้ำหญิงสาวทรมานมากต้องแช่น้ำทั้งวัน กลางคืนอาจได้พักบ้างแต่ไม่มีอาหารกินแถมชายหนุ่มผู้ต้องการศึกษาเรื่องเงือกก็มีความคิดใหม่
ได้ความคิดใหม่ละ ให้คณะละครสัตว์เช่าไปแสดงดีกว่าเงือกใครๆก็อยากดู <laughs> ฮ่าฮ่าฮ่า
ถึงตอนนี้หญิงสาวไม่อาจทนอีกแล้ว คืนนั้นเธอหลบออกจากบ้านที่กักขังเธอไว้
ฟังเรื่องทั้งหมดแล้วทุกคนกระทำผิด ทั้งผิดกฎหมายและผิดด้านมนุษยธรรม คุณพ่อหลอกลวงผู้อื่นเพื่อรับประโยชน์ คุณผู้ชายหน่วงเหนี่ยวกักขัง
เอา ผมก็นึกว่าเธอเป็นเงือกจริงๆผมจ่ายเงินซื้อมานะผมจะทำยังไงก็ได้สิ
แต่ก็ไม่ถูกต้องที่คุณจะกักขังเงือกหรืออะไรก็ตามโดยให้อยู่ผิดธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมจากแหล่งที่อยู่ของเขานะครับ
เรื่องนี้เป็นเรื่องที่ควรตระหนักสำนึกว่าอย่าเห็นแก่ตัวทำตามอำเภอใจโดยไม่คำนึงถึงผู้อื่น ทุกคนย่อมได้รับบทเรียนและบทลงโทษตามกฎหมาย
เฮ้อฝันสลายเพราะโลภแท้ๆ